ไมค์ลอยนะครับของแบรนด์ GIP นะครับปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่มาใหม่เรียบร้อยกดเซตตรงกลาง1ครั้งนะครับมันก็จะทำการจูนให้ อันนี้โอ้เสียงหล่อมากนะครับพิธีกร สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับไมค์ลอยนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นไมค์ลอยนะครับของแบรนด์ GIP นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็น wireless ไมค์ลอยนะครับซึ่งเป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะครับของแบรนด์ GIP นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะรีวิวเป็นตัว GR-U5 นะครับซึ่งตัวนี้ ขอบอกเลยว่าเสียงดีนะครับเป็นไมค์ลอยที่เข้ามาใหม่ของแบรนด์ GIP นะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็ รีบสั่งซื้อกันเข้ามานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูด้านในกันว่าไมค์ลอยรุ่นนี้นะครับให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนั้นนะครับไปดูกัน ผมแกะให้ดูกันเลยนะครับตรงนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่มาใหม่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ นะครับชั้นที่1สำหรับในกล่องนะครับอย่างที่เห็นเลยอันดับแรกตรงนี้ ก็จะมีตัว receiver นะครับก็คือเป็นตัวรับสัญญาณนะครับนี่หน้าตาแบบนี้เลย สวยๆนะครับ ต่อมาก็จะมี เสารับสัญญาณนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น4เสานะครับซึ่งเสาตัวนี้ก็จะเป็น คลื่นที่ ช่วงที่ดีที่สุดในการรับก็อยู่ที่800เมกะเฮิรตซ์นะครับใช้เสาตัวนี้เพราะว่าไมค์ลอยตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในคลื่นความถี่ที่ถูกต้องตามกสทช.นะครับที่กำหนดมาก็คือ803นะครับถึง806นะครับตัวนี้4เสานะครับแล้วก็จะมีกันกลิ้งนะครับกันไมค์ตกนะครับอีก2ตัวนะครับสีส้มและสีฟ้านะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับก็12โวลต์นะครับ1แอมป์นะครับตัวนี้แล้วก็จะมีตัว สายนะครับ jack phone mono นะครับไว้สำหรับเสียบตัว receiver เข้ากับอุปกรณ์เครื่องเสียงของเราตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวด้ามไมค์ ตัวด้ามไมค์ก็ ตัวกระบอกนะครับก็จะเป็น โลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ซึ่งมีความแข็งแรงมากดีไซน์สวยงามนะครับตัวด้ามไมค์ตรงนี้ จับถนัดมือมากนะครับตรงนี้แล้วก็จะมี อีกหนึ่งอย่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นไมค์ตัวที่2นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว2ไมค์นะครับไมค์2ตัวแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับตัวด้ามไมค์ก็เป็นโลหะนะครับตรงนี้ นะครับก็ตรงด้านหน้านะครับก็จะมีจอนะครับแสดงผลตรงนี้2จอแล้วก็จะมีปุ่มนะครับส่วนด้านหลัง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมีช่อง output นะครับเป็นแบบ jack phone แล้วก็เป็นแบบ jack XLR balance นะครับ output ตรงนี้แยกอิสระแล้วก็มีตัว เสานะครับรับสัญญาณก็4เสาตรงนี้ แล้วก็จะมีช่อง DC input นะครับ12ถึง18โวลต์ได้นะครับรองรับตัวนี้ ก็ตัวกล่องก็เป็นโลหะนะครับ อย่างดีสวยงาม
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คทดสอบ test 1 2 2 สวัสดีครับทดสอบทดสอบ นะหลังจากที่เรารีวิวกันไปแล้วนะครับ เราก็มาฟังเสียงนะครับของ ทีมงานนะครับ อันนี้เป็นเสียงของไมค์ลอยนะครับ เป็นของไมค์ลอยgipนะครับ ตัว GR-U5 นะครับอันนี้ทดสอบอยู่บนห้องแลบของเรานะครับ ก็รู้สึกว่า พูดง่ายๆเนาะดูดดีนะครับ เสียงดูดอยู่นะครับ ตัวนี้ไมค์รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าดีนะครับห่างๆมันก็ยังได้อยู่นะครับ ถ้าปกติแล้วถ้าไมค์ราคาถูกนี่ มันจะเห็นความต่างกันทีนะครับ ผู้ใช้งานบ่อยๆแล้วก็ผู้ลองบ่อยๆมันจะรู้นะครับ ตรงนี้ทดสอบนะครับ ทดสอบ test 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 1 2 3 4 5สวัสดีครับ ตัวนี้จะเป็นคลื่น803นะครับ จุด300เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนความถี่ได้นะครับ อันนี้เป็นเซตนะครับ เป็นจูนนะครับ เป็นจูนทดสอบ เวลาเราจะไปเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ อาจจะกดตรงนี้เลยก็ได้ก็เปลี่ยนคลื่นได้เลยนะครับ ตรงลูกศรสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะปรับเปลี่ยนด้วย นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราสมมติว่าเราเอาคลื่นตรงนี้นะครับ วิธีการจูนนะครับ สมมติว่าผมเอา804เนาะเมื่อกี้เราต้องกดเซตเลยนะครับ สมมติว่าผมปรับเปลี่ยนคลื่นนะครับ จุด800ก็กดตรงกลาง เวลาจูนนะครับ เวลาจูนแล้วก็ เปิดไมค์นะครับ มันจะไม่ได้ถอดปลอกนะ ตัวนี้ไม่ได้สแกนตรงนี้ เอาตัวท้ายนะครับของไมค์มาที่ IR ตรงกลาง แล้วก็กดเซตตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำการจูนให้ มันไปตรงกันนะครับกับด้านข้าง เดี๋ยวแป๊บนึงผมย้ายขึ้นก่อน เป็นไป 104.5 นะครับ อันนี้คือการจูนคลื่นนะครับ ทดสอบได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ไปชนกันนะครับกับอีกคลื่นหนึ่ง804.800 เหมือนกันนะครับ อันนี้ 804.500 นะครับ ทดสอบ ก็นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน มันก็มีนะครับ เมนูต่างๆ ไม่ว่าสแกน auto ก็มีนะครับ เรากดค้างไว้ลองดู นะครับ สแกนนะครับ ใน Channel นะครับ เราก็ดู Channel อะไรได้นะครับ ตรงนี้ ได้สูงสุดนะครับ กี่ Channel เดี๋ยวดูก่อน 25 Channel นะครับ ต่อช่องนะครับ ตัวนี้ก็ได้ความถี่ 25 Channel ต่อช่องนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ก็จูนใหม่ ได้ ถ้าเรามันไม่ตรงอะไรเราก็จูนใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ใช้ด้ามใหม่นะครับ ตรงนี้ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ทดสอบตัวนี้เป็นหน้า Channel ครับ ทดสอบ test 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 1 2 3 4 5 นะครับทดสอบเช็คอันนี้สแกน auto ได้นะครับ นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็ไมค์ลอยตัว GIP นะครับเสียงดีนะครับอันนี้โอ้เสียงหล่อมากนะครับพิธีกรนะครับทดสอบอันนี้เป็น volume นะครับปรับเสียงเป็นเสียงได้ราคาก็อยู่ที่ 7,000 นะครับ250 บาทนะครับสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับของดีมีคุณภาพนะครับแบรนด์ GIP นะครับสาวกรีบกันเข้ามาครับผม
ถ้าหากท่านใดนะครับที่กำลังมองหาไมค์ลอยนะครับ ที่ยังไม่มีไมค์ลอยใช้งานนะครับแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับเสียงดีระยะรับก็อยู่ช่วงประมาณ100 เมตรนะครับไม่เกินนี้นะครับก็ รุ่นนี้นะครับราคานะครับอยู่ที่ 7,250 บาทนะครับถ้าท่านใดที่ ชมคลิปนี้แล้วนะครับสนใจนะครับก็รีบทักแชทกันสั่งเข้ามานะครับของแบรนด์ GIP นะครับหรือท่านใดนะครับไม่สะดวกนะครับก็สั่งทาง Lazada ได้นะครับ Shopee ได้นะครับหรือสั่งโดยตรงนะครับทางเว็บของ Hippo Audio ของเราหรือสะดวกมาที่ร้านของเราเลยนะครับร้านของเราก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้าพี่ท่านไหนที่แวะผ่านมาทางนี้ก็แนะนำเข้ามาดูที่ร้านของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ